ครับท่านผู้ชมครับนะเรากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ เรื่องราวที่ อ่ะตอนสองนะฮะเดี๋ยวมาร์คหัวไว้อีกจะได้รู้ ช่วงที่สองนะครับ ท่านผู้ชมครับเราชมเรื่องราวต่างๆมาแล้วครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นไงบ้างครับเรื่องราวที่ผมพาไปดูนะฮะเรื่องราวของ ความเชื่อ หรือเรื่องราวต่างๆที่เราบันทึกไว้นะครับยังจะเป็นเรื่องราวหลายเรื่องราวทีเดียวนะครับเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวของพินิหารนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับท่านผู้ชมครับการชมนะฮะ ท่านผู้ชมครับการชมนะฮะของบันทึกลับแดนสยามเราต้องใช้วิจารณญาณ ในการชมสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเองทั้งหมดนะครับเราไม่ได้เป็นแค่เป็นผู้ถ่ายทำนะครับเราไม่ได้ไปทำเรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็เอามาบันทึกไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้นะฮะท่านผู้ชมจะถูกใจไม่มากก็น้อยถ้าไม่ถูกใจนะฮะเรื่องราวต่างๆหรือยังไงท่านผู้ชมจะมีเรื่องราวต่างๆจะให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆให้เรานำเสนอ ออกมาทางรายการบันทึกลับแดนสยามนะครับทางสถานีนี้นะครับก็ติดต่อทางเราได้นะครับกับ เอส เอส ที่ที่บอกไว้นะครับพิมพ์ S แล้วก็เว้นวรรคตามไปด้วยข้อความ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม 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 นี่นะครับเราติดต่อเรามาติชมรายการก็ได้นะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อะไรกันเนี่ยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันเหมือนเดิมครับกับบันทึกลับแดนสยามนะครับเป็นเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในพื้นแผ่นดินไทยเรานะครับบันทึกลับแดนสยามจะพาท่านไป เที่ยวทุกที่ไปชมไปดูนะฮะที่สิ่งที่ท่านชอบนะครับอันไหนเรื่องราวที่ท่านไม่ชอบก็ ติชมรายการได้นะครับอันไหนที่ท่านชอบก็ติชมรายการได้ผ่าน เอส เอ็ม เอส อย่างที่ผมบอกนี่ครับ ทศพล จะใส่หัวนะนึกไหนออกบอกเจาะหัวเข้าไปเลย เห็นไหมเจาะเจาะแล้วก็มา
หรือว่าก็มีทศพล ตีไพ ที่แบบเน้นๆน่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่ผมจะไปดูการไหว้ครูนะฮะประจำปีของศิลปินคือเป็นนายกสมาคมศิลปินนะครับนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับคือคุณทศพลหิมพานต์นะครับ นักร้องนะฮะนักร้องนักดนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเสียงเพลงเนี่ยนะฮะเขาจะมีครูบาอาจารย์หรือเรียกว่ามีพ่อแก่นะครับเขาจะไหว้ทุกปีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวที่ทำให้เขานับถืออยู่นี่แหละนะฮะ ไปดูกันครับกับคุณทศพลหิมพานต์นะครับ เป็นไงครับเรื่องราวต่างๆครับของคุณทศพลฮะที่ไหว้ครูนะท่านผู้ชมคงจะไม่ถูกใจไม่มากก็น้อยนะฮะเรียกว่าครูบาอาจารย์เนี่ย เราต้องนับถือไว้นะครับเป็นเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะฮะบางคนไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีพ่อแม่ก็เหมือนครูบาอาจารย์ไล่เลี่ยลงมาเนี่ยนะฮะการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือเราไม่ลบหลู่นะฮะจะดีหรือจะไม่ดียังไงเราไม่ตอบแทนได้หรือไม่รู้ได้เนี่ยนะครับเราก็ปฏิบัติตามประเพณีที่เราสืบสานกันมาเนี่ยนะครับ ครับช่วงเวลานี้ก็หมดเวลาลงนะครับกับไปบันทึกลับของคุณทศพลหิมพานต์ในงานไหว้ครูประจำปีนะครับว่ามีเรื่องราวมีศิลปินมีดารานักร้องมามากมายทีเดียวมาร่วมงานกับทศพลหิมพานต์หรือนายกทศพลหิมพานต์นะครับที่เป็นนายกสมาคมลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนี่แหละนะครับวันนี้หมดเวลานะครับท่านผู้ชมครับผมต้องจากลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมติดชมรายการมาทาง เอส โอ เอส ได้นะครับที่ขึ้นให้ท่านชมนี่นะครับสวัสดีครับ
แล้วก็พูดอีกแนวหนึ่งอะเหมือนกับ ตอนเหมือนเหมือนกับอะไรนะผ่านอาทิตย์เนี้ยแล้วมาเริ่มอาทิตย์หน้า แบบแบบมันมีสองตอนอะ
เดี๋ยว
สองสามตอนเนี้ย เอาแค่เริ่มเอาแค่เริ่มอะเพราะเดี๋ยวไอ้ตรงกลางมันใส่เหมือนเดิม
ครับ ผ่านคุณทศพลไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูนักร้องลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งนะเขาเรียกเป็นนักแหล่หญิงก็ว่าได้นะฮะคุณศรีไผ่ไทยแท้นะครับเขามีประเพณีการทอดกฐินหรือไหว้ครูต่างๆของเขาเนี่ยศิลปินจะไม่เหมือนกันนะครับไปที ประเพณีจะคล้ายกันแต่พื้นเพพื้นบ้านเนี่ยต่างกันเราต้องไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปดูนะครับไปทางพิษณุโลกเลยว่าคุณศรีไผ่ไทยแท้อยู่ตรงนั้นเป็นยังไงทำอะไรบ้างนะกิจกรรมของเขาอยู่ที่เป็นศิลปินอย่างเดียวที่ให้ความสุขกับ ผู้ชมหรือแฟนคลับหรือแฟนเพลงเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเขามีภารกิจอะไรที่ต้องต้องทำเพื่อสังคมต่อไปนะครับ ครับเรามาพักเบรกกันแล้วนะครับไปชมเรื่องภาพสวยๆงามๆนะฮะกับพิธีกรรมต่างๆแล้วก็พิธีต่างๆที่อันเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะของพื้นแผ่นดินไทยนี่แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชมตอนต่อไปนะยังมีอีกหลายตอนมีหลาย ชิ้นงานนะฮะตรงนี้ท่านผู้ชมต้องชมเองนะครับเรื่องราวดีๆตรงนี้ให้ความรู้ก็มีมากมายนะครับไปชมกันต่อนะครับ ครับก็จะไป เรื่องราวของบันทึกลับแดนสยาม เรื่องราวที่ท่านอยากรู้เรื่องราวต่างๆที่ท่านแนะนำมานะฮะ วันนี้ก็คงจะหมดเวลาลงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ นะครับ วันนี้หมดเวลาลงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ เวลาเดียวกันนี้ทางสถานีนี้นะครับสวัสดีครับ อะไรนะ
ไหนหมายถึงอะไรเรื่องอะไรต่อใช่ไหม
เอาเออ พูดกลางอ่ะอย่าให้พูดเลย
มันก็ เริ่มเมื่อกี้เริ่มเริ่มแบบตอนตอนเหมือนกับสมมุติว่าอันนึงอ่ะมันผ่านผ่านแบ่งมันมาสี่ตอนเงี้ยสมมติใช่ป่ะ
อืมอืมตอนต่อไป
ตอนต่อไปก็พูดไปแล้วใช่ป่ะล่ะเฮ้ยมันพูดจบกับพูดพูดเริ่มพูดยังเหมือนเหมือนกับว่า อ่ามา มารับชมต่ออะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือนเหมือนกับอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ยสมมุติว่าสมมุติเราหัวหัวเราเริ่มว่าบันทึกลับอะไรที่อาบอกว่า อ่ารับชมตำนงตำนานอะไรเงี้ยเหมือนก็เริ่มใช่ป่ะแล้วพอผ่านไป ชั่วโมงหนึ่งแล้วมันมันงานมันมีสี่งานอ่ะต่อมาก็กลับกลับมาพบหรืออะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
อีกหน่อย
ครับอ่าอ่า
แต่แต่ไม่ต้องพูดชื่อศิลปินอะเอาเป็นกลางๆอ่ะ
อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันเหมือนเดิมครับกับบันทึกลับแดนสยามนะครับเวลาเดียวกันนี้สถานีนี้นะครับ นะโดยผมติเพชรนารายพันธ์นะฮะเป็นพิธีกรอยู่ผมจะพาท่านไปดูทุกที่ทุกทางนะฮะขอบคุณครับ เอส เอฟ ทุกท่านนะฮะที่ส่งมาข้อความแล้วก็บอกว่าอยากดูเรื่องราวนั้นอยากดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามีของขวัญของรางวัลให้นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชมแล้วไปพบเรื่องราวต่างๆนะเรื่องราวต่างๆที่ท่านยังไม่เคยเห็นไม่เคยดูหรือดูมาแล้วหรือยังเจาะไม่ลึกไม่รู้เรื่องราวต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นงานไหนงานอะไรนะครับมาติดตามกันไปด้วยกันนะครับ ครับเราพักเบรกไปนะครับท่านผู้ชมนะครับพักเบรกไปสักหนึ่งนะชมโฆษณาสวยๆนะสิน ที่โฆษณาดีๆนะครับที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ ผ่านไปนะครับเรามาชมกันต่อดีกว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามตอนต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่ท่านผู้ชมชมอยู่ขณะนี้นะฮะ ยังไม่จบนะครับเรียกว่ายังไม่จบนะยังมีต่อให้ท่านชมอีกเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่นะอยากเรียกว่ามีการพักเบรกต่อไปเรื่อยๆจนจบนะเป็นเรื่องเป็นราวที่ท่านอยากรู้นี่แหละนะครับกับบันทึกลับแดนสยามนะครับ ท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อนะของบุคคลนะครับที่ต้องเชื่อหรือไม่เชื่อนะเราไม่สามารถบังคับได้นะเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องเจอด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับจะดีหรือไม่ดีนะจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ท่านพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับเรื่องไหนที่ท่านอยากจะให้รายการบันทึกลับแดนสยามไปพิสูจน์หรือไปดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับติดต่อทาง เอส เอส ทางเราได้นะครับที่ขึ้นให้ท่านชมนี่แหละนะครับก็พิมพ์มานะฮะตามข้อความที่ท่านอยากส่งมานะครับเราก็จะไปบันทึกลับแดนสยามให้ท่านนะฮะมาออกในช่วงเวลาตรงนี้นะครับขอบคุณนะสปอนเซอร์ทุกท่านนะหรือโฆษณาทุกชิ้นนะที่ร่วมกับรายการบันทึกลับแดนสยามนะครับวันนี้นะเวลาหมดหมดเวลานะฮะผมตีเพชรนารายพันธ์แล้วก็ทั้งทีมงานเลยต้องจากลาไปก่อนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อืม
ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเอา
พอก็จุดใช้ได้อยู่